สามสิบชั้นหนึ่งคูณเป็นเท่าไหร่ หกสิบ หกสิบใช่ไหม เขายังตามมาเอาเราอีกสี่สิบบาท เพราะฉะนั้นเราอย่าไปกลัวว่าเขาจะไม่จ่ายเราหรือเขาจ่ายเราไม่ได้ นอกจากเขาได้กำไรขวดละสามร้อยแล้วเขายังมาได้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือสี่สิบบาทเพราะเขาจ่ายสามสิบชั้นลึกใช่ไหม สองเปอร์เซ็นต์ คือหกสิบตีละหกเปอร์เซ็นต์ก็คือเราตีเป็นหกสิบบาทไหม อีกสี่สิบบาทเขายังตามมาเอาอีกอ่ะ ถูกป่ะ แล้วขวดใหญ่นะอยากรู้ไหมขวดใหญ่ขวดใหญ่ราคาเท่าไหร่ สามพันหนึ่งเขาคืนบีบีเท่าไหร่ พันเจ็ดเขาเหลือกำไรเท่าไหร่ เขาเหลือกำไรเท่าไหร่พันสามพันหนึ่งลบพันเจ็ดเหลือ
เหลือพันสาม
พันสี่
พันสี่
หักค่ากล่องค่าขวดค่าสมุนไพรทุกอย่างอ่ะตีซะว่าเศษสี่ร้อยปัดไป เขาเหลือกำไรขวดใหญ่ขวดละหนึ่งพันบาท เรายิ่งซื้อเรามองว่าเรายิ่งซื้อเรายิ่งได้ แต่เจ้ามือเขาก็ยิ่งได้มากกว่าถูกไหม
ได้กว่าได้กว่า
เพราะนั้นเวลามีลูกค้าถามว่าบริษัทจะมีปัญญาจ่ายไหม เราต้องเข้าใจว่า สามพันหนึ่ง เขาให้เรามาแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กำไรเขาคือ หนึ่งพันสี่ร้อย หากทุนสี่ร้อยก็เหลือกำไรขวดละ หนึ่งพัน เรื่องนี้เราต้องรู้ไว้นะ ถูกไหมพี่เอก
ใช่ใช่
เพราะจากแผนการตลาดมันต้องมีคนถามแน่นอนคุณได้จริงไหมเชื่อไหมวันนั้นพี่เคลียร์แผนนี้กับหมอบอล เคลียร์กับหมอบอล จะเรียกหมอบอลดีกว่าพี่วายจะหายง่วง ชงกาแฟก่อนไหมหนูไปกินกาแฟก่อนได้นะ เขาถามว่า ระบบนี้มีคนได้จริงไหม เขาถามว่าระบบนี้วันละพันหนึ่งหมื่นห้ามีคนได้จริงไหม มันเลยเป็นที่ไปที่มาที่พี่ใหญ่แชร์ว่าเขาได้วันละหมื่นห้าหมื่นห้าที่พี่เอกพัฒน์แชร์ให้เราดูเมื่อเช้า โอเคไหม
ได้ได้ทุกวันได้ทุกวัน
เออ ได้ทุกวันอันนั้นแค่รหัสเดียวนะพี่ใหญ่มีสามรหัส วันละหมื่นห้าสามรหัสคือวันละสี่หมื่นห้าพันบาท เดือนละล้านสาม ล้านสามแสนห้าหมื่นบาทที่อัพไลน์สูงสุดเราได้ เฉพาะแผน รายวันนะไม่เกี่ยวกับแผนตรงนี้นะ อันนี้ต่างหากนะพี่เอก
ใช่ใช่
นั่นแหละ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเข้าใจ เรื่องเราจะขายอะไรเราขายขายตัวเองจากสินค้าขายโอกาสให้คนที่ยังไม่รู้จัก วันละพันเดือนละสามหมื่นมันเป็นอาชีพ ถูกไหมเออแล้วก็ขายระบบก็คือระบบหนึ่งสองเจ็ดห้านี่แหละ โอเคไหมคะอันนี้ก็คือพี่ดาเนาะจากประสบการณ์ก็เลยอยากมาแชร์ให้ฟังว่า เราไม่ชวนกันเอาของไปขายแต่เราชวนคนมาซื้อตามระบบ โอเคไหมคะเห็นโพสต์กาแฟ ขายได้แต่ต้องชวนเขามาเป็นซ้ายขวาของเรา เอาสินค้านำแต่สุดท้ายเราดึงเขาเข้ามาเป็นทีมซ้ายทีมขวาโอเคไหมคะอ่าโอเคเพราะนั้นต่อไปนะคะก็จะฟังจากผู้นำเราบ้างนะคะวันนี้ผู้นำในหมายหนึ่งห้าแปดเอาพี่ดวงก่อนวันนี้สี่ขายพี่ดวงเข้าใจอย่างไรเชิญค่ะ เอาคนโชคดีของเราปรบมือให้น้องดวงเลยค่ะอันนี้ว่าที่เรสเดนนะคะเรสเดนติดตัวพี่ดาโอเคค่ะ
สวัสดีอีกรอบนะคะ สี่ขายนะคะวันนี้ จะมาแชร์ประสบการณ์ที่
อย่าดึงเดี๋ยวล้ม
ตัวเราขายได้นะคะ ขายตัวเองนะคะก็คนสนิทหรือว่าเพื่อน ก็หวานนั่นเองนะคะก็ตอนแรกนะคะ คนที่เปิดโอกาสก็คือวันนิสานันทบันใช่ไหมคะแต่พี่ดาเป็นคนที่เข้าไปเคลียร์ระบบให้ดวงรู้ทุกอย่างว่านะการที่เข้ามาอยู่อยู่ในจอยคอยนะเรา มี ได้อะไรมั่งจากจอยคอยไม่ว่าจะเป็น โอกาสแล้วก็อาชีพแล้วเรียนรู้ในระบบนะคะเอ๊ะ ที่ขายตัวเองครั้งแรกนะคะที่รู้จักดวงถึงที่ดวงได้กินครั้งแรกนะ ดวงมีอาการอะไรบ้างนะคะอยู่ในบริษัทนะคะอยู่กับสารเคมีมาเป็นระยะนานนะคะแล้วเกี่ยวกับ ระบบเลือดนะคะ ทำให้ตัวเราอ่ะ หมองคล้ำดำดำมากๆนะคะถ้าคนเก่าๆรู้จักดวงจะรู้ว่าอาการที่ดวงเป็นยังเป็นยังไงบ้างนะคะกินได้ระยะหนึ่งนะคะ จากที่ว่าตัวดำๆนะคะผิวพรรณที่ว่ามองแล้วแล้วก็ผอมซูบเหมือนกับบางคนก็ทักนะคะว่าไปทำอะไรมาโดนของบ้างหรือเปล่านะคะ จากที่แท้จริงก็คือเราอยู่กับสารเคมีมานานเราไม่ได้ล้างในระบบเลือดของเราแต่พอเวลากินยงเผิงเข้าไปแล้วนะคะมันจะเกี่ยวกับในระบบเลือดมันจะล้างนะคะหรือว่าพูดง่ายๆนะคะว่าบางครั้งทุกทุกคนที่
ยินดีด้วยที่ง่วง
ผู้หญิงที่มีรอบเดือนนะคะ บางครั้งเราเป็นรอบเดือนมันจะมีกลิ่นก็คือเหม็นคาวนะคะแต่ถ้าคือดื่มยงเหิงเข้าไปแล้วเวลาเราเป็นรอบเดือน กลิ่นเหม็นคาวนั้นก็จะไม่มีอีกเลยแล้วทุกวันนี้ก็ไม่มีกลิ่นเหม็นคาวนะคะตบมือให้กับยงเหิงหน่อยค่ะ แล้วก็กินมาระยะหนึ่งรู้สึกว่าสุขภาพแข็งแรงไปแนะนำใครนะคะไปแนะนำวา ซึ่งเห็นเพื่อนคืออะไร หนึ่งอาทิตย์มาทำงานได้สองวันอีกสามวันครั้งไปโรงพยาบาลบอกว่าว่า เป็นอะไร เราเป็น โรคประจำตัวนิดนึงนะคะไปตรวจระยะครั้งสุดท้ายก็คือ โรงโรงงานมีตรวจประจำ ตรวจ สุขภาพประจำปีนะคะก็เลยถามมาว่าเป็นอะไรผลออกมาเป็นอะไรเราเป็นระยะที่สามแล้วเพื่อนก็เลยแนะนำเพื่อนกินหยงเหิงนะคะเพื่อนกินได้ระยะหนึ่งก็คือกลับมาบอกเราว่าเฮ้ยเพื่อน ผลตรวจเราดีขึ้นเรื่อยๆแล้วอะนะคะอันนี้ก็ ดีใจกับเพื่อนด้วยนะคะแล้วก็ จากเอา ขายโอกาสนะคะก็ไม่ไม่ใช่ใครอื่นไกลนะคือพี่ป้อม สุวรรณนะคะ ไปแนะนำพี่ป้อมนะคะครั้งแรกพี่ป้อม นะคะพี่ป้อมอยากรวยไหมหนูมีธุรกิจ ธุรกิจหนึ่งมาเสนอหรือมาแนะนำพี่พี่รักหนูรักพี่นะพี่อยากหนูอยากเปิดโอกาสให้พี่ มีอาชีพนะ ก็พูดพูดแค่นี้แหละค่ะก็ชวนพี่ป้อมเข้าไปดูที่สำนักงานใหญ่นะคะว่า มันมี สินค้าอะไรบ้างนะคะแล้วก็ ที่เป็นอาชีพได้ต่อยอดได้แล้วก็อาชีพนั้นคือไม่ใช่เฉพาะตัวเราอย่างเดียวนะคะคือต่ออาชีพนี้ให้กับทายาทของเราได้ด้วยนะคะแล้วก็ ระบบนะคะหลังจากที่ว่าเปิด ขายตัวเองเสร็จแล้วเปิดโอกาสแล้วก็เปิดอาชีพให้กับที่ทุกคนที่เรารักรู้ ทุกคนนะคะแล้วก็ในระบบก็เข้ามาเรียนรู้นะคะว่าในระบบของเราเรามาอยู่ในจอยคอยแล้ว ที่เราดื่มน้ำยงเมืองแล้วเราได้ นะคะอย่างที่ว่า เราคนแรกแล้วก็แนะนำคนสองคนแล้วเราได้อะไรบ้างนะคะพอเราได้ จากว่าเราแนะนำคนครั้งแรกได้เท่าไหร่ได้หนึ่งพันจากหนึ่งพันกลายมาเป็นสองพันกลายมาเป็นสี่พันนะคะเราต้องทำยังไงบ้างเราต้องมาเรียนรู้ในระบบว่าเออที่เขาคนที่เขาทำมาแล้วเราได้แบบนี้เราเชื่อเขาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วว่าบริษัทนี้ที่เราเข้ามาคือมันมั่นคง เราได้แบบนี้จริงๆนะคะเราต้องเข้ามาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งว่าเราต้องทำแบบขั้นตอนที่หนึ่งทำแบบไหนขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามทำยังไงมันถึงจะได้เหมือนกับที่เขาได้ทุกวันนี้นะคะอันนี้ก็คือประสบการณ์ที่ไปเปิดโอกาสกับคนสองคนนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ยฟังแน่นเลยโอ้ยเยี่ยมเลย
เยี่ยมมากเลยอ่ะยินดีด้วย
ไหลลื่นเลยไหม เดี๋ยวต้องเอาคนมานั่งฟังแล้ว แค่ฟังใหม่ๆก็ไหลลื่นเลย
โอ้วันนี้เป็นวันที่มีความสุขมากๆเลย
น้อยสั้นๆด้วยเออได้ใจความ
นี่แหละวันที่เราคอย อยากให้ทีมงานมีความเข้าใจ นะคะวันนี้พี่ดาบอกเสมอว่าไม่ได้ต้องการคนเก่งถามว่าคนเก่งสำคัญไหมคนเก่งก็สำคัญแต่เราต้องการทีมงานทั้งเก่งแล้วก็เข้าใจอ่ะพี่เอกค่ะวันนี้เป็นวันที่รอคอยเพราะฉะนั้นวันนี้ในเมื่อเราเข้าใจแล้วนะคะเราก็ต้องเอากลับไปทำนะคะเพราะว่าระบบของเราอ่ะถ้าวันใดวันหนึ่งมัน auto มันจะเป็นสิ่งที่หอมหวานที่สุดเลยนะคะเพราะต่อไปอ่ะถ้าระบบเรา auto ตามนี้นะคะเราอยู่ตรงไหนเรามีระบบเราก็ทำได้ ใช่ไหมคะพี่เอกพี่อยากจะบอกเสมอว่าไม่ต้องทำตามพี่ใหญ่นะ เหมือนหนูก็จะบอกทีมงานเสมอว่าเราทำตามระบบเราไม่ได้ทำตามพี่ใหญ่เพราะถ้าเราบอกทำตามพี่ใหญ่วันใดวันหนึ่งไม่มีพี่ใหญ่ไม่มีพี่ดาทุกคนต่างแยกย้ายไปอ่ะเราจะไม่สำเร็จถ้าเรายึดติดระบบอยู่ไหนก็สำเร็จเพราะเราทำได้เพราะอะไรคะเพราะเราทำตามระบบค่ะโอเคงั้นก็เรียนเชิญทุกท่านถัดไป